คุณจะเป็นอะไร คุณอยากทำอะไร บั้นปลายชีวิต คุณอยากมีชีวิตแบบไหนบั้นบั้นปลายชีวิต รู้ไหมทำไมคนเราถึงมีความทุกข์ คุณต้องทำมันให้เป็นที่หนึ่งในตองอูให้ได้ คิดแบบนั้นไปเลย นี่คือสิ่งที่ Facebook ทำกับคุณ สิ่งที่ตามมาอย่างเห็นได้ชัดก็คือความสุข ตอบเพราะขาดเป้าหมายในชีวิต การขาดเป้าหมายในชีวิตจะทำให้คุณหนึ่งคือเคว้งคว้าง ชีวิตล่องลอย สมองจับจุดโฟกัสอะไรไม่ได้เลย คิดอย่างไม่เป็นระบบ คิดไปเรื่อย คิดสิ่งโน้นแป๊บแล้วก็เปลี่ยนไปคิดสิ่งนั้น แล้วก็เปลี่ยนมาคิดสิ่งนี้ แล้วก็ซ้ำๆวนๆอยู่อย่างเงี้ย ความคิด การกำเนิดของความคิดแต่ละครั้งอ่ะ มันต้องใช้พลังงานเยอะมาก สารเคมีต่างๆในสมองอ่ะ จะผลิตออกมาเพื่อตอบสนองความคิดนั้นๆ ให้เป็นรูปตามจินตนาการ สมมุติว่าคุณอยากจะเปิดร้านนั้น คุณอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ย เป็น เป็นการจินตนาการสมองคิดคือให้มันเป็นภาพเพื่อจินตนาการ แต่พอคุณคิดมันได้เสร็จคิดคิดแล้วคุณก็ ทิ้งเหมือนกับว่าไม่น่าจะ work เปลี่ยนดีกว่า คุณก็ไปเอาความคิดอื่นเข้ามาอีก เอาคิดนั่นอีกปุ๊บเปลี่ยนไปอีก คิดใหม่อีก เปลี่ยนใหม่อีก ทดแทนคิดวนซ้ำวนอยู่อย่างเงี้ยสมองก็วนแล้วก็ผลิตไอสารเคมีในสมองก็ผลิตแล้วก็มันก็ออกมาออกมาออกมา จนมันล้นสมองอะสารเคมีนึกออกไหม มันจึงเป็นที่มาของอาการปวดหัวไงล่ะ ถูกไหม มันน่าปวดหัวมาก คุณก็รู้อยู่แล้วอ่ะ เวลาคุณคิดอะไรเยอะๆเดี๋ยวมันปวดหัว จริงๆความคิดเหล่านั้นเป็นความคิดขยะทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็คิดอยู่อย่างนั้นแหละ เอาผมสมมตินะ สมองของเรามีความจุสิบกิกะไบต์สมมตินะ แล้ววันๆเรามีแต่ความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดขยะ จนความจุ ความจุของของสมองอ่ะ เข็มอ่ะ เข็มมันตีไปอยู่ประมาณ แปด เก้า สิบ ใช่ไหม เรามีความจุสมองสิบกิกะไบต์ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็เข็มมันก็ตีไปนู่น แปด เก้า สิบ เพราะว่า ความคิดมันเยอะ ทีนี้คุณก็จะเหลือพื้นที่ในการประมวลผลน่ะน้อยมาก ก็เหมือน ซี พี ยู ไง คอมพิวเตอร์ มันก็จะอืด อืดจนทำงานต่อไม่ได้ ก็ต้องมาไล่ลบขยะออกบ้างในคอมพิวเตอร์ ความคิดไร้สาระมันเยอะเกิน เพราะอะไร เพราะว่าเราขาดเป้าหมายที่ชัดเจน ความคิดจึงไม่ถูกจัดระบบ คุณลองสำรวจตัวเองดูที่คุณปวดหัวท้อแท้เหนื่อย เหนื่อยใจเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรดี โอ้ทำอะไรดีวะ ได้ตังค์เยอะๆ แม่งไม่มีอะไรทำเลย อ่า นี่ยกตัวอย่างเป็นต้น คนที่มีเป้าหมายชัดเจน คนพวกนี้ จะใช้สมองอย่างมีประสิทธิภาพ จัดระเบียบความคิดเป็นที่เป็นทาง เป็นสัดส่วน ทำให้พื้นที่หน่วยความจำในสมองอ่ะ มันเหลือเยอะ สมองทำงานได้คล่อง เพราะความคิดถูกโฟกัสไปสิ่งเดียว คือสิ่งที่เขาคิดจะทำนั่นแหละ ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ สตีฟ จ็อบส์ชอบคอมพิวเตอร์ เขาก็เอาสมองทั้งหมดไป run ความคิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คิดรูปแบบ หน้าตาการใช้งานฟังก์ชัน เขามุ่งเป้าความคิดไปเรื่องเดียวคือจดจ่อมากเรื่องของการสร้างคอมพิวเตอร์ เขาจะสร้างคอมพิวเตอร์ให้ได้ แต่เมื่อเป้าหมายมันชัด สมองก็โล่ง คือมันไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วไง ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องการทำอะไร ฉันต้องการทำไอ้นี้ ต้องทำมันให้ได้ ความคิดในสมองมันก็เลยแบบว่าไม่ฟุ้งซ่าน มันโฟกัสไปเรื่องเดียว อ่ะทีนี้มาสมมุติว่าเป็นคุณนะ สมมุติว่าคุณอยากเปิดร้านกาแฟ คุณต้องทำมันให้เป็นที่หนึ่งในตองอูให้ได้ คิดแบบนั้นไปเลย เมื่อคุณเปิดร้านผ่านไปหนึ่งเดือน คุณกำไรไหม กำไรมากแค่ไหน อยากได้เพิ่มอีกไหม หรือว่าขาดทุน อ่ะทีนี้ผมสมมุติว่าคำตอบที่ได้คือขาดทุนแล้วกันนะ <laughs> ขาดทุน คุณก็ต้องคิดเกี่ยวกับร้านกาแฟของคุณ ว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหน รสชาติเป็นยังไง อืม หรือว่าราคาสูงไป เออ ที่นั่งเย็นสบายไหมอะ ร้อนไหม การบริการเป็นยังไงบ้าง Wi-Fi ใช้ฟรี แต่มันเร็วหรือเปล่า หรือว่าช้าอย่างกระเต่า ร้านดูสะอาดหรือว่าสกปรก เป็นต้น เนี่ย รายละเอียดอาจจะเยอะกว่านี้ คือคุณต้องลงมือทำ แล้วก็คิดที่จะอุดรอยรั่วนั้นน่ะ ของร้าน ของร้าน ของงาน ของสิ่งที่คุณจะทำอ่ะ โฟกัสมันจุดเดียวเลย ยิ่งทำยิ่งหารอยรั่วได้เจอมาก ยิ่งเจอมากก็ยิ่งอุดได้ อุดได้ อุดได้ จนอาจจะประสบความสำเร็จได้วันหนึ่ง แต่เชื่อไหม ว่าคุณเนี่ยคิดมันได้ หากคุณมีใจรักในการทำงานน่ะ งานนั้นๆ คุณย่อมจะต้องรักษามันไว้ เหมือนคุณปกปักรักษาสิ่งที่คุณรัก เหมือนคนที่คุณรักอย่างเงี้ย ยิ่งคุณคิดถึงมัน มันก็จะยิ่งเผยรอยรั่วให้คุณเห็น ช่องโหว่ต่างๆ ต่างกับคนที่ทำเผื่อฟุก อ่า มันจะมีประเภทคนที่ว่าทำเผื่อฟุกอีก ก็นำเผื่อฟุกก็คือเปิดแล้วเปิด เปิดแล้วก็เปิดเลย เปิดตามมีตามเกิด ไม่ใส่ใจ โทษฟ้าโทษดิน พอขายไม่ได้ โทษฟ้าโทษดิน โทษว่าไม่ใช่ดวงของฉัน ไม่ใช่ทางของฉัน เงี้ย ซึ่งคนจำนวนแบบนี้มันมีเยอะมาก แต่เราจะไปตามเขาทำไมล่ะ ถูกไหม คนไม่เข้าใจชีวิตก็ปล่อยก็ปล่อยให้สมองความคิดฟุ้งซ่านต่อไปเหมือนเดิมอ่ะ เออ แต่คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณแค่คิดเรื่องเป้าหมายในร้านกาแฟของคุณเรื่องเดียวพอ ทำยังไงให้ร้านกาแฟของคุณมีคน มีคนมีชื่อเสียง อ่า เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณไม่คิดอย่างอื่นนะ มันก็จะทำให้สมองของคุณนั้นไม่รกนึกออกไหม ไม่รก ไม่รกไม่เยอะ มันมันไม่สมองมันยังมีพื้นที่ที่เยอะมากถ้าเราไม่คิดอย่างอื่นอีกแล้วนะไม่คิดอย่างอื่นแล้วลุยอย่างเดียวเลย พื้นที่ทำงานของสมองก็จะเหลือเยอะ ทีนี้ทุกอย่างสมองก็จะระดมไปเกี่ยวกับร้านกาแฟเนี่ย ยังไง เมื่อสมองคุณปลอดโปร่งก็คือแปลว่า ซี พี ยู ความจำทุกอย่างมันเยอะมันว่างยังไงมันก็จะประมวลผลออกมาให้ได้ ทีนี้ผมเมื่อเป้าหมายชัดใช่ไหม ทางออกชีวิตก็ง่าย ทุกปัญหาจะถูกแก้อย่างเป็นระบบ ความสบายใจอ่ะ จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณ หากคุณลองคิดดูดิ วันหนึ่งถ้าคุณสบายใจอ่ะส่วนมากอะไรก็ไปได้ดีหมดเลยโล่งหมดเลยใช่ไหม ทุกอย่างโล่งหมดทำอะไรก็ดีแต่ถ้าคุณไม่สบายใจอ่ะไม่สบายใจอึดอัดไปหมดอ่ะมันไม่มีทางคิดออกหรอกปัญหาน่ะมันแก้ได้ด้วยการที่ว่าเราต้อง โล่งๆสบายๆชิลๆความคิดไหลปลื้ดไหลปลื้ดอย่างเงี้ยเออ สมองไม่รกสมองปลอดโปร่งอืม ได้คนพวกนี้ ความทุกข์อาจจะน้อยมาก เพราะสมองมันไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นแล้วนึกออกไหม มันไม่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 ต้องคิดเรื่องอื่นให้ปวดหัวปวดสมองอีกแล้วมันมีเรื่องเดียวก็คือร้านกาแฟเนี่ยกูจะทำยังไงให้ร้านกาแฟกูมีชื่อเสียง ร้านกาแฟกูดังสะอาดอร่อย ถูกถูกพูดถึงถูกกล่าวถึงเนี่ย อืม นั่นแหละทีนี้เราก็จะมุ่งความคิดไปเกี่ยวกับด้านการพัฒนาร้านของเราเห็นไหมความแตกต่างระหว่างคนมีเป้าหมายชัดกับคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต อย่างไหนน่าปวดหัวกว่ากันคุณว่า คนที่คิดมากกลับเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายเลย ยิ่งยิ่งรนน่ะมันยิ่งรนแล้วมันยิ่งคิด จนความคิดขยะเต็มสมองไปหมด หากคุณยังคิดไม่ได้ว่าฉันเอ่อจะเป็นอะไรดีนะ ฉันต้องการทำอะไรดีนะ เออบั้นปลายชีวิต ฉันจะมีชีวิตอย่างไรหากคุณยังคิดไม่ได้นะ แน่นอนคุณไม่มีทางมีความสุขได้หรอก ชีวิตที่เลื่อนลอยอย่างเงี้ยชีวิตเลื่อนลอย โอ้แม่งเคว้งคว้างชิบหายวันๆกูไม่รู้อะไรดีเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรไร้จุดหมายเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นบ่อกเกิดให้ความคิดขยะรกเต็มสมอง เพราะว่าผมไม่มีแล้วใช่ไหม มันก็คิดนู่นก็อยากจะทำคิดนี่ก็อยากจะทำอยากจะมีเงินก็คิดจนมั่วคิด มีแต่ความคิดบ้าบอทั้งนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้จะทำลายสุขภาพจิตทำให้คุณจิตตก จิตไม่เบิกบานจิตเฉาสิ่งที่ตามมาก็คือโรคภัยต่างๆโอ้โหอันนี้น่ากลัว เพราะฉะนั้นเรามาหาเป้าหมายกันเถอะ เพื่อให้เราไม่ต้องปวดกระบาลอีกต่อไปทำให้สมองคิดอย่างเป็นระบบ โฟกัสเรื่องสำคัญเราจะไม่ปล่อยให้สมองเลื่อนลอยเฟอะฟะฟุ้งซ่านแต่คำถามที่ผมพบมากที่สุดก็คือ ผมหนูไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรค่ะครับ ผมหนู อืมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอ่ะค่ะครับ คือการยกตัวอย่างอ่ะมันมีเคสกันยกตัวอย่างที่เยอะมากนะเพราะว่าการที่ว่า คนคนหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นทำอะไรได้เป็นอะไรได้สิ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือ การทดลอง ลองทำลงมือทำคุณชอบสิ่งไหนรักสิ่งไหนโดยที่ไม่เสแสร้งมันอ่ะนึกออกไหมไม่ใช่ว่าฉันเออฉันรักการขาย แต่จริงๆใจใจคือมันเป็นการเสแสร้งไง ถ้าอย่างนี้ยังไงก็ไม่เจริญอ่ะมันไปไม่ได้ ผมมีตัวอย่างง่ายๆลองให้คุณสังเกตดูอ่ะ เวลาคุณเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย คุณชอบดูอะไร เออเวลาเราเปิดเปิดโทรศัพท์ใช่ไหมเลื่อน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  คือคุณชอบดูอะไร พอพอคลิปนี้มาทุกครั้งมันก็ต้องหยุดดูหยุดดูแล้วก็ต้องเปิด อ่ะเขียนในพวกนี้ลงไปสมมติวันนี้ กีฬามา อ๋อฟุตบอลมาทุกครั้งเราเปิดดูทุกครั้งเลยบอกเขียนว่าชอบดูฟุตบอล เปิดอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รายการทอล์กโชว์รายการนี้ชอบมากเลยเอาเขียนลงไป รายการเพลงชอบการสอน ร้องเพลงอ่าเนี่ยคืออะไรก็ได้คุณเขียนลงไป อ่าเขียนเป็นข้อข้อเพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้มีข้อมูลจริงๆของตัวเองไง ไม่ต้องมานั่งคิดแล้วทีนี้เอาเอาสมุดจดขึ้นมาเลย เออ พอคลิปนี้มา ฉันต้องหยุดดูคลิปนี้มาต้องหยุดดูผมจะบอกอะไรให้รู้ไหม นี่คือสิ่งที่ Facebook ทำกับคุณ นี่คือสิ่งที่ Facebook ทำกับคุณทำอะไรรู้ไหม Facebook อ่ะมันจะมีข้อมูลของคุณทุกอย่าง ถ้าไม่เชื่อคุณไปพิมพ์ใน Google ว่าอยากซื้อทีวีเครื่องใหม่สักเครื่อง พอคุณเข้ามาเล่นเฟซนะ ทีวีของบริษัทต่างๆเนี่ยจะลอยเต็มหน้าเฟซของคุณเลยอ่ะ เออเพราะอะไรเพราะ Facebook มันรู้แล้วว่าคุณต้องการเอาสิ่งนี้ อืมแต่คุณยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าตอนนี้คุณต้องการเป็นอะไรก็ต้องเขียนเหมือนกันเพื่อจะเข้ามาอ่านตัวเองว่า อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นนั้นเราจะได้เห็น list ของเราเองเนี้ยอ่ะเมื่อคุณเขียนสิ่งที่ชอบดูไว้เป็นข้อๆแล้วสมมติว่าคุณชอบอ่าดูดูคลิปทำอาหาร อาจแปลได้ว่า คุณคือเชฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่คุณไม่รู้ตัวหากคุณดูคลิปเกี่ยวกับการแข่งรถอย่างเงี้ย อาจแปลได้ว่าคุณอาจจะชอบเครื่องยนต์ ชอบความเร็ว เออชอบตกแต่งรถอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเปิดร้านซ่อมรถ ร้านซ่อมรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย ทีนี้มายกตัวอย่างสักหนึ่งข้อคือคุณเนี่ยชอบดูคลิปทำอาหารแต่ไม่เคยทำอาหารจริงๆเลยสักครั้ง เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ขนาดทอดไข่เจียวเพื่อนยังบอกว่าไม่อร่อยเลยอ่ะ เออพอเพื่อนบอกว่าไม่อร่อย คุณก็เสียเซลล์ไง มันไม่อยากทำอาหารอีกเลยอ่ะ ขนาดไข่เจียวเพื่อนยังว่าไม่อร่อยเลยอ่ะ เออกลายเป็นว่าบางทีคุณกลัวการทำอาหารไปเลยไม่มั่นใจเงี้ยไม่มั่นใจเลยไม่อยากทำแล้วเพื่อนมาก็ซื้อกินดีกว่าไม่อยากทำไม่มั่นใจ พอโดนพอโดนเพื่อนพูดอย่างนั้นใช่ไหมไม่มั่นใจล้มเลิก ไม่ทำแล้วอาหารเนี่ยแม่งไปคิดเรื่องใหม่อีกทีนึงไปหาเรื่องใหม่คิดอีกจะทำอะไรดีวะเอาคิดอีกเอาคิดอย่างเงี้ยก็วนไปไม่รู้จบก็เข้าอีกรอบเดิม <laughs> ใช่ไหมมันก็วนไม่รู้จบทุกคนเป็นอย่างเงี้ยพอทำไปนั้นพอเขาทักหน่อย เอายอมทั้งนั้น เออมันยอมง่ายอ่ะบางทีคนเรามันยอมง่ายเกินอ่ะเขาทักว่าไม่ดีไม่ได้ไม่เก่งไม่น่าจะทำได้เอามึงหยุดซะงั้น แทนที่มึงจะทำต่อหาความรู้เพิ่มเติมต่อเออ ก็กลับไปวนอีรอบเดิมที่ผมบอกแล้วก็คือความคิดตัวอื่นก็จะไหลเข้ามาอีกไหลเข้ามาให้คุณประมวลคิดเล่นอีกคิดแล้วก็ไปทำแล้วก็มั่วแล้วก็ ก็เหมือนเดิมอ่ะก็ปวดหัวเหมือนเดิมอีกอ่ะ แทนที่คุณจะพูดกับเพื่อนว่า เอ้าจริงเหรอ ไข่กูไม่อร่อยเลยเหรอ มันเป็นอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนช่วยบอกหน่อยดิ อ่าทีนี้เพื่อนก็ อาจจะบอกว่า อืมมันเค็มไปว่ะ หวานไปอ่ะมึงใส่น้ำตาลเยอะ หรือบางทีก็ จืดแม่งไข่มึงจืดชิบหายเลยไม่มีอะไรเลยจืดมากอ่ะทีนี้ แล้วมันไม่ดีเหรออย่างเงี้ย มันก็ดีดิคุณก็ได้รู้ปัญหาไง คุณจะได้รู้ว่าปัญหามันอ๋อ มันเค็มเกินไป ครั้งหน้าคุณก็ ลดน้ำปลา ลดเกลืออ่ะถูกไหมหากมันจืดเกินไปครั้งหน้าคุณก็เพิ่มน้ำปลาน้ำตาลลงไปอ่ะอย่างนี้เป็นต้น ยังไงก็คืออย่ายอมแพ้นึกออกไหมอ่ะมันแค่เรื่องเล็กๆอ่ะคุณต้องทำเรื่องเล็กๆก็ได้ก่อนทำเรื่องเล็กๆให้ผ่านให้ได้อ่ะ แล้วก็หยุดฟังสักทีเออเสียงนกเสียงกานึกออกไหม เสียงนกเสียงกานี่มันมันทำลายคนมาเยอะมากแล้ว มันมันเป็นด่านง่ายๆที่ทดสอบจิตใจของคุณอ่ะคุณยอมง่ายมากเลยอ่ะเพื่อนบอกแค่นี้แทนที่ว่าจะพัฒนาตัวเองโดยการเนี่ยไปค้นคว้าและหาเพิ่มเติมว่าเกิดจากอะไร อ่าเนี่ย คุณอย่ายอมแพ้แล้วโฟกัสเรื่องนี้แหละ ตั้งใจแล้วว่าจะจะทำอาหารชอบชอบทำอาหารอย่างเงี้ยเออ อย่างน้อยสิ่งที่ได้รู้ไหมคืออะไร มันจะได้หยุดการไหลของความคิดขยะเข้ามาอีกอ่ะนึกออกไหม ต่อให้คุณหยุดเอ่อคุณหยุดทำไอ้เจียวไข่เนี่ยแหละเพราะเพื่อนว่าไม่อร่อยพอคุณหยุดปุ๊บ คุณก็ต้องมีความคิดอื่นเข้ามาอีก ความคิดอื่นก็ไหลเข้ามาอีกก็ มันก็เป็นขยะอีกอ่ะนึกออกไหมมันไม่จบหรอกเพราะว่าคุณไม่จบไง แต่คุณไม่ยอมแพ้โฟกัสมันแต่เรื่องนี้แหละ เรื่องอาหารเรื่องเรื่องไข่เจียวนี่แหละจะได้หยุดการไหลของความคิดขยะได้แล้วสิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหม ตอบไข่เจียวหนึ่งจาน no ไม่ใช่ดึงดึงโป๊ะตลกไป คือการหยุด การฟุ้งซ่านของสมอง เพราะเมื่อ เพราะเมื่อมีงานที่โฟกัสได้แล้วเงี้ย ขั้นตอนต่อไปนะสมองของคุณน่ะมันจะคิดต่ออย่างอัตโนมัติ มันจะคิดเกี่ยวกับเรื่องอาหารจานต่อๆไปหลังจากที่คุณทำไข่เจียวได้แล้วนะ และคุณก็จะสนุกกับสิ่งที่ทำทีนี้คุณจะสนุกเลยพอคุณทำอร่อยแล้วสมมติว่าเพื่อนมากินอีกครั้งหนึ่ง เออว่า เออมึงทำอร่อยแล้วว่ากลมกล่อมดีอ่ะไม่เค็มไปแล้วไม่จืดไม่หวานอันเนี้ย มันรู้สึกเขาเรียกว่ามีกำลังใจปลื้มใจไงทีนี้มันกลายเป็นสนุกเลยสนุกกับสิ่งที่ทำทีนี้ความความท้าทายมันจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่า ไข่เจียวคุณเจียวทุกครั้งเพื่อนมาอร่อยทุกครั้งแล้วทีนี้มันจะไม่หยุดอยู่ที่ไข่เจียวแล้วไงไหมความท้าทายของอาหารจานใหม่ของคุณมันจะเริ่มผุดขึ้นผุดขึ้น ทำอะไรดีวะ ทีนี้ทั้งวันนะคุณจะหมกมุ่นอยู่การกับการดูคลิปอาหารเวลาเข้าเข้าโทรศัพท์เปิดเปิดเปิดก็จะดูคลิปอาหารเกี่ยวกับการทำอาหารเข้า Google ดูหาสูตรสูตรนั่นสูตรนี้ กลายเป็นว่าคุณทำอาหารอย่างเต็มตัวทีนี้มันจะมีความคิดที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนี่นึกออกไหม ไข่เจียวได้แล้วใช่ไหมอ่ะข้าวกะเพราดูดิข้าวหมูทอดดูดิ อ่ะให้เพื่อนชิมเพื่อนทีนี้มันก็จะอร่อยและคุณก็จะเกิดเป็น ความชอบ การพัฒนามันก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณทำมันเยอะๆทีนี้คุณจะหลงรักมัน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณอยู่กับมันสิ่งเดียวจดจ่อนะทำมันแหละพอทำได้แล้วทีนี้คุณจะหลงรักมัน ทำให้จิตใจคุณสบายยิ้มแย้มเพลิดเพลินสนุกจังเลยทำอาหารวันนี้เตรียมอะไรดีนะ ข้าวผัดอเมริกันเออมีเตรียมเมนูเตรียมเมนูนี้อ่ะทุกอย่างพอมันลงตัวยิ้มแย้มสมองปลอดโปร่งต่อไปสมองของคุณก็จะไม่วุ่นวายอีกแล้ว เพราะอะไรเพราะเป้าหมายมันชัดแล้วไง ว่าคุณทำอะไรคุณทำอาหารไง ทีนี้อาหารมันก็มีเยอะแยะ คุณก็ทำไปทีละเมนูเมนูนี้ได้แล้วเก็บเมนูนี้ได้แล้วเก็บทีนี้มันจะสนุกวนเวียนอยู่กับการทำอาหารน่ะพอยิ่งทำยิ่งเพลินยิ่งสนุกตามมาก็คือ บางทีคุณก็เปิดร้านอาหาร โอ้คนเต็มเลยเพราะอะไรอ่ะ เพราะอาหารแต่ละแต่ละตัวที่คุณทำอ่ะคุณใส่ใจไง สมองคุณปลอดโปร่งที่จะรับที่จะทำคิดสูตรและคิดสูตรอีกสนุกสนานเนี่ย เวลาสมองปลอดโปร่งการทำอะไรทุกอย่างมันก็จะออกมาดี สบายใจ สมองหลังไปเลยความคิดหลัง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 มันก็จะคิดอยู่แก่ไอ้เกี่ยวกับเรื่องอาหารนี่แหละอ่าและสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาอย่างเห็นได้ชัดก็คือความสุข คนมีความสุขชิบหายเลยวันนี้ เออทำอะไรดีนะวันนี้ทำอะไรดีวันนี้ทำอะไรให้เพื่อนกินดีทำนี้ทำอะไรให้สามีกินดีวันนี้ทำอะไรให้เมียกินดีวะทำให้ลูกกินอะไรเงี้ยโอ้แล้วมีแต่คนชมว่าอร่อยอร่อยโอ้ผมว่าความสุขมัน อืมมันเยอะมันเยอะมากอ่ะนึกออกไหม เนี่ยเวลามันชัดเห็นไหมทุกอย่างมันชัดมันก็จะชัดทุกอย่างเลย หยุดความคิดฟุ้งซ่านของสมองโดยการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ความสุขจะเข้าแทนความทุกข์ มันจะสลายโดยตัวมันเอง ลองค้นหาความชอบให้เจอนะ เพื่อโฟกัสสิ่งนั้น หยุดให้สมองผลิตความคิดขยะได้แล้ว หยุดได้เลย แค่คุณจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เป้าหมายที่ชัด ถ้าคุณเป้าหมายชัดก็ที่บอกนะ ความคิดขยะมันจะไม่ลอยเข้ามาในสมองอีกแล้ว มันจะไม่มีเวลาที่คุณจะไปคิดอะไรที่มันเป็นขยะ คุณจะเป็นอะไรอ่ะ คุณอยากทำอะไร บั้นปลายชีวิต คุณอยากมีชีวิตแบบไหน บั้นบั้นปลายชีวิต คุณอยากมีชีวิตแบบไหน อยู่อย่างรวยๆ เลี้ยงหลานเลี้ยงลูก มีบ้าน มีทุกอย่างครบ เออเราก็ต้องคิดไปถึงตรงตรงนั้นด้วย ว่าบั้นปลายชีวิตเราต้องการแบบไหน อืม ทุกอย่างนะ หากมันโป๊ะเชะ โป๊ะเชะสเปะปะ คุณจะมีความสุขไปตลอดเส้นทางชีวิตเลย ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มหาสิ่งที่คุณทำได้ หาที่สิ่ง หาสิ่งที่คุณรักได้ หาจุดโฟกัสในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการทำมันได้ มันจะทำให้สมองของคุณตัด ตัดทุกอย่างออกไปหมดเลย ตัดความคิดที่เป็นขยะออกไปหมดเลย มันจะเหลืออยู่เรื่องเดียว เรื่องที่คุณอยากทำ และมันจะทำได้ดีด้วย ขอให้ทุกคนค้นหาสิ่งที่จะทำให้ได้ สิ่งที่รักให้ได้ จุด จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้นิดเดียว ผมว่าชีวิตทั้งชีวิตนะ มันอยู่ตรงนี้นิดเดียว อยู่ อยู่ตรงที่ว่าการคิดได้หรือไม่ได้ คิดได้ว่าเราต้องการเป็นอะไร แค่เนี้ย เราต้องการเป็นอะไร เราต้องการทำอะไร ถ้าเราคิดได้แค่นี้นะ ตลอดเส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่นะ มันมีแต่ความสุขอย่างเดียวไหลยาวเลย เพราะสมองมันไม่รกแล้ว สมองมันไม่สามารถที่จะไปคิดเรื่องอื่นได้อีกแล้ว โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีในเส้นทางของชีวิต ขอบพระคุณครับ